โอเคครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับน้อง หลังจากที่ลง EP แรกไปแล้วผมก็ป่วยเลย นะวันนี้น้องชิโร่ของเรานะก็จะออกเดินทางสำรวจต่อ นะครับผม ไปเลยไหมไป ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาเลยครับ ลง EP เสร็จก็ป่วยเลย ข้อมูลเป็นเมฆสีแดงอยู่ ครับชมบรรยากาศกันครับทุกคน สไลเดอร์ดีกว่า เราจะข้ามศพใครไปอีกไหม นี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย เอ๊ะอันนี้เรามาแล้วนี่ อันนี้เรามาแล้วอันนี้เรามาแล้ว ที่มันมีคาถา โอ้เขาไม่ save ตรงนี้ให้เราหรอเขา save ฝั่งหน้านี้ให้เรา นี่ครับเป็นวิญญาณ เหมือนเป็นวิญญาณของคนในหมู่บ้าน นี้นะครับอามิตากุจ้า โอเค ก็เนี่ย chapter 2ครับ เรามีอาการบาดเจ็บนะฮะ นี่ตรงนี้คือ save เหรอ ไม่ใช่เมื่อกี้เราไม่ได้เดินตรงนี้เราออกเลย กระเพกเลยครับทีนี้ ขาหน้าเจ็บครับน้อง โอ้ย หนาวก็หนาวเจ็บก็เจ็บเหมือนอยู่ในคุกเลยตอนนี้ ไม่เป็นไรค่อยๆไปครับ เรายังมีเพื่อนเป็นไฟฉาย ให้เราอยู่ นำทางให้หน่อยเพื่อนข้างหน้ามีอะไรก็บอกว่าด้วยเหรอ เหมือนเป็นสิ่งก่อสร้าง ผุพังนะข้างนอกเห็นแสงตรงที่อะไร ตกใจ ไปครับ เจ็บขา จะกลับมาวิ่งได้ทีไหมเนี่ย ต้องรักษาแผลไว้ก่อน ยังซ่าวิ่งกระโดดไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ รูปปั้นจิ้งจอกเหรอ คืออะไรอ่ะเพื่อน นายพาฉันมาที่นี่คืออะไร มีซากอะไรทำไมรูปปั้นจิ้งจอกครับ อันนี้คืออะไร ภูเขา รูปปั้นภูเขา แม่น้ำ คืออะไรอ่ะ เขาที่มันมีเมฆแดงๆนั่นปะ เฮ้ย ลงน้ำแล้วขาหาย จิ้งจอกภูเขาของเราเหรอ คืออะไรเพื่อน ข้างหน้ามีแต่ว่าอยากดูมุมนี้ก่อน จิ้งจอกกับภูเขาเหรอ เราอยู่ต้องการภูเขานี้เหรอ ขาก็กระเพกแล้วไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ ตามขาให้หน่อยได้ไหม อะไรอ่ะ เสียดายอะไรสักอย่างครับ ก็คือจิ้งจอกกับภูเขาแล้วก็มีคนเมือง มีจิ้งจอกภูเขา เชิดชูเราเหรอเชิดชูจิ้งจอกเหรอ เป็นชาวเมืองที่เชิดชูจิ้งจอกนะครับใช่ไหมเนี่ยมีรูปปั้นจิ้งจอกชี้ไปข้างบน เมืองเหล่าคนชาวเมืองครับอันนี้คือ สถานที่เชิดชูจิ้งจอก ภูเขาแห่งจิ้งจอกเหรอ แล้วก็มีคนเข้ามาอยู่ใช่ไหมมีบ้านมีเมืองแล้วเขาก็เชิดชูจิ้งจอกก็คือเหมือนลัทธิจิ้งจอกอะไรอย่างนี้ปะ เหมือนมันไม่มีอะไร โอ๊ยเดินติด โอ๊ยขาโอ๊ยข้างหน้ามีกระดูก อันนี้คืออะไรอ่ะ กระดูกคนเหรอ ผู้คนหวาดกลัวไม่สิถ้าหวาดกลัวเราข้ายกให้อยู่ หวาดกลัว อุ้ย มีคนนอนตุยตรงนี้ คาถาเขาอยู่ไหนอะ มองไม่เห็นนะ หาคาถาก่อน ภูเขาไฟปะทุ แต่เมื่อกี้มีคน นอนตุยตรงนั้น ภูเขาไฟปะทุเหรอ มีเศษกระดูกเต็มเลยวะ เศษกระดูกเต็มเศษกระดูกคนเนี่ย เอ๊ะในคาถา โอ้โหเรามาสักไกล ถ้าขาทำนานจะไม่ว่าเลยขาเจ็บ ขอข้าวก่อนได้ไหม เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา เราต้องไป ปลดปล่อย ดวงวิญญาณ ภูเขาไฟปะทุเหรอ ทุกคนหลบหนีภูเขาไฟที่ปะทุ เป็นอารยธรรมอะไรที่ ไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่รู้แค่ว่าเราต้องปลดปล่อย เขาเอาไม้มาให้นะ โอเค ขอบคุณที่อวยพรครับ เราช่วยได้แล้วเนี่ยมันเหมือนมีคนเน้นไปคนหนึ่งเลย ช่วยได้3คน จะมีคนหายคนหนึ่ง <laughs> คนที่เรามองไม่เห็น กระโดดไม่ได้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเดินหน้าตรง เพื่อนเรากำลังไป อาจจะวิ่งย้อนได้หรือเปล่า กำลังไปกำลังไป ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวเท่าไหร่นะครับตอนนี้ มาแล้ว โถกว้างมากต้องเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มาก เมืองแห่งจิ้งจอกเหรอ ผู้คนล้มตายครับ ใช่ครับ หมู่บ้านแตกสลายครับหลังจากที่เกิด โศกนาฏกรรมก็คือภูเขาไฟระเบิดเนาะ จิ้งจอกนี้เขาพยายามเล่าเรื่องอยู่ แล้วก็มีศพอีกแล้ว โอ้มืดมากเลย ศพนี้ต้องหาไอ้นี่หาไม้เท้า มืดอ่ะมืดไป ได้ โอเค เขามองเห็นนะ หาไม้เท้า ไม้เท้าอยู่ไกลกันแล้วเนี่ยเลยดูทรงแล้วเนี่ย ต้องมาปลดปล่อยคนที่เฝ้า สถานที่แห่งนี้ เก้าอี้อะไรเก้าอี้ซาแซมมันเนี่ย โอเคกำลังตามไป หาคาถาไม่เจอ นี่คืออะไร แสงลงมา หลายแสงเหลือเกิน เขาลึกเหมือนกันนะเนี่ย หลุมลึกเลยเนี่ยตกมาก็คือตุยอ่ะ จะพาข้าไปที่ไหนกันแน่เนี่ย เห็นรอยเท้าของคนคนนั้นแหละ ถึงแล้วเหรอ ที่นี่คืออะไรหรือ เจ็บขามามากพอแล้วเหนื่อย นอนพักแป๊บ นอนปะเนี่ยเฮ้ยน้อง อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วตัววิญญาณสลาย อ้าวสลายชื่อตัววิญญาณ หินพวกนี้คืออะไรหินพวกนี้คือสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง เรากลายเป็น จิ้งจอกติดนีออนนะ โอ้ขาก็ได้แล้วกระโดดได้แล้ว คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ อันนี้คือทางออกแต่ว่า เรายังหาไม้คทาของคนนั้นไม่เจอเลย หาไม้คทาก่อนได้ไหม หรือว่าเราสามารถกลับไปให้ อันนี้ได้เลยวะ แบบว่าเราเป็นพลังงานแล้วไง ไปนะสักหน่อยมีไฟฉายติดตัวแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาไม้คทา เราจะไปหาไม้คทามาให้นะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ วิ่งเร็วขึ้นไหมเนี่ย เหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นนะ ไม้คทา โอ้ต้องวิ่งกลับมาไกลขนาดนี้แล้ว โอ้ใส่พลังงานเข้าไปได้ เอ้าแล้วไม้คทาคนนั้นน่ะ อันนี้คือออกไปแล้วเนี่ย เราย้อนกลับไปหาไม้คทาดูก่อนแล้วกัน ว่ามันมีว่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอที่มันจะมีศพให้แต่ว่า ไม่มีให้เราปล่อยอ่ะ อยู่นี้เหรอ โอ้ยแสงมันก็จ้าแล้วเหลือเกินพอปรับแสงจ้าแสงก็จ้าแล้วก็เกิน ไม้คทาไม้คทา ที่อยู่ตรงไหนได้ แต่ให้เราเดินกระเพกกระเพกเราก็มองโดยตลอดนะ นี่มีแต่ของคนเนี้ย หรือว่าคนนี้จะช่วยไม่ได้วะ ผมตาเซอร์ จิ้งจอกลูกหนองหอย อยู่ไหนของมันนะ จิ้งจอกที่หัก ไม่มีอ่ะลุง ไว้ปลดปล่อยที่หลังแล้วกัน หาไม่เจอตาเซอร์เองหรือเปล่า ไป ไปต่อเดินทางต่อ สุดตัวทางออกนั่นแหละ บางทีเราก็มีดวงวิญญาณที่เราไม่ สามารถช่วยได้ ไม่เห็นเลยอ่ะมองไม่เห็น ใครเห็นคาถาก็ บอกนาทีมาได้นะ <laughs> ชัตเตอร์ที่3นะ เรามาอยู่ใต้ชั้นพวกนี้นะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะครับผมกับตามนี้ใครหากระทาเจอก็ ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะว่ากระทามันอยู่ตรงไหนวะ นะครับ นี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ชั้นยังไม่ถึงชั้นลอย นะครับก็ อะไร วิญญาณตามมา วิญญาณที่ หมาป่าครับตามมา โอ้ โอ้โห สีสันสวยงามมาก ต้องชาร์จพลัง โอ้ต้องมีทำให้เรามีพลัง พลัง โอเค แล้วก็เดี๋ยว EP นี้เราลากันแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับตอนนี้เราอยู่กัน แบบโอ้ภาพสวยมากหลังจากที่ ผ่านพายุ ลมฝนหิมะหนาวมานะครับ เขาบอกว่ามันสามารถถ่ายรูปได้ด้วยแหละ แต่ผมก็ไม่รู้มันถ่ายรูปยังไง เอาว่าเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ